สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นัทครับ
นานะค่ะ
พบกับเราสองคนในรายการฮวงจุ้ยเด็ดใจฮวงจุ้ย
ให้เป็นเรื่องง่าย
ด้วยปลายนิ้วครับ ก็มาพบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็วันนี้เรา
เราจะมาคุยกันเรื่องอะไรคะ
วันนี้เราก็ก็จะคุยเกี่ยวกับฮวงจุ้ยบ้านนั่นแหละแต่วันนี้เป็นเรื่องของกันสาดหน้าบ้าน
ใช่ อ่า กันสาดหน้าบ้านนั่นเองนะคะ
อ่า โดยปกติแล้วเนี่ยบ้านแต่ละหลังเนี่ยเวลาซื้อใหม่ๆมาบางที่เขาไม่เขาไม่มีกันสาดให้
ใช่ค่ะก็โล่ง
หรือบางที่หรือบางที่อาจจะมีกันสาดให้แต่ทำอาจจะผิดผิดในหลักฮวงจุ้ยนิดนึง
ๆ ใช่ค่ะ
วันนี้เราก็เลยจะมาเสนอว่าในตามหลักฮวงจุ้ยแล้วเนี่ยสิ่งที่ถูกต้องของกันสาดเนี่ยควรจะเป็นอย่างไร
ค่ะ
เนาะอันดับหนึ่ง
ก็คืออันดับโดยทั่วๆไปนะคะกันสาดโดยทั่วๆไปจะสังเกตว่ามันจะเดี๋ยวตอนนี้มันจะมีเป็นลักษณะตรงๆอย่างนี้นะ
ครับ ใช่
ตรงๆแบบนี้ แล้วก็โค้งๆแบบนี้
อ่า
นะคะ
งุ้มลงเขาเรียกว่างุ้มลง
บาง อ่างุ้มงุ้มงุ้มลง แต่งุ้มลงบางคนบอกว่างุ้มลงอ่ะดีนะคะอาจารย์
อ่า อืม
และที่ดีนะ ยิ่งยื่นเลยตัวบ้านไปยิ่งดีอ่ะเพราะว่าเวลาฝนตกแล้วเนี่ยน้ำไม่เข้าค่ะ
อืม
คนไทยชอบแบบนั้นนะ
ครับ
ไม่อยากให้น้ำเปียก
อ่า
ซึ่งอันเนี้ยผิดเลย
อ่า
ใช่ไหมคะ
สิ่งที่ผิดก็คือว่า
ควรจะต้องแบบเป็นลักษณะแค่แบบนี้ตรงๆแบบนี้นะคะ
อ่า
แล้วก็อย่างรั้วบ้านเรา เวลาฝนตกเนี่ย ตามหลักฮวงจุ้ยก็คือฮวงคือลม
อืมอืม
จุ้ยคือน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นจุ้ยก็คือเหมือนเงินทองโชคลาภนั่นเองนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นฝนฝนตกเนี่ยถ้าเกิดลงในตัวบ้านเรา
อืม
ก็เหมือนกับเราก็รับเงินรับทรัพย์ค่ะนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือไม่ควรที่จะต้องเลย
ยื่น ยื่นออกไป
อ่า ยื่นออกไป
นอกรั้ว
ใช่
อ่าก็เท่ากับสรุปเรื่องแรกก็คือการสาดก็คือโดยมีการให้ทำตรงๆไป
ใช่ค่ะ
อาจจะมีการเอ่อเขาเรียกว่าอาจจะโค้งลงหน่อยนึงก็ไม่เป็นไร
นิดนึงอ่าใช่
นะ แล้วก็ไม่ควรยื่นออกไปนอกรั้วบ้านของตัวเอง
เลย ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในระดับรั้วหรือเข้ามาในรั้วสัก
หน่อยนึง
กี่กี่เซน
อ่า ได้อยู่
อ่าอาจจะเป็นสัก
คือเหมือนกับให้
ประมาณ
อือฮึ
ประมาณขนาดหนึ่งศอกก็ได้
ได้ค่ะ ยังไงให้ฝนตกแล้วน้ำกระเด็นเข้าบ้าน
นะ อืม
ดูหลักเป็นเกณฑ์นะคะ อันนั้นจะยิ่งดี
อ่า อ่า
ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าฝนตกมาแล้วบ้านเราจะเปียก แต่ถ้าเกิดสมมติว่าฝนตกแล้วเหมือนกับฝนเอาเงินมาให้เรา
ครับ
อ่า ถามว่าเราอยากได้เงินไหมคะ เราอยากได้เงินก็เปียกดีกว่านะคะแต่ที่สำคัญกันสาดเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนกับผมบนศีรษะของเรานั่นเองค่ะอย่างการที่งุ้มอย่างเงี้ยก็เหมือนกับคนที่ไว้ผมหน้าม้า
อืมแล้ว อืม ครับ
นะคะ ว่าไว้ผมหน้าม้าปุ๊บมันก็เรียกว่าเสียงโงเ่เฮงนั่นเองนะคะแต่ที่สำคัญวันนี้ที่เพิ่มกว่านั้น
อืม
คือนอกจากกันสาดเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นผมหรือศีรษะแล้วนะคะ เราควรเอาของอะไรมาวางด้วยหรือเปล่าคะ
อันนั้นก็ไม่ควรครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสื้อผ้าก็ดีเรื่องรองเท้าก็ดีที่เอามา ตากกันด้านบนอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะนะคะโดยเฉพาะแบบแต่แบบบางทีรองเท้าอย่างของคนไทยจะเข้าใจว่าแบบตามความเชื่อเนาะจะเป็นเหมือนกับของต่ำแต่ถ้าเกิดเราคิดว่าถ้าเกิดเอารองเท้ามาวางบนกระสาดชั้นแบบชั้นบนชั้นหนึ่งชั้นสองมีกันกันศาสตร์อยู่ชั้นชั้นหนึ่งและชั้นสองก็เออเฮ้ย
อืม
แดดดีตากซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะทำให้
อันนั้นก็ไม่ควร
พลังงานเสียนะคะพลังงานในบ้านเสียค่ะอย่างนั้นนะคะ
ครับ ครับ ก็ที่สำคัญก็คือหน้าบ้านนะครับควรที่จะมีลมเข้าบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ปิดทั้งสองด้านนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าพลังงานดีๆจะได้ไหลหมุนเวียนเข้าบ้านนะครับ วันนี้
ค่ะ
เราก็นำเสนอเรื่องการสาด
ใช่ค่ะ
เนาะ อันไหนลองท่านลองไปดูนะครับว่าบ้านของท่านเป็นแบบไหนเนาะก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่าคอมเมนต์มาได้เนาะ
ใช่ค่ะค่ะ
หรือ กดติดตามนะครับตาม คิว อาร์ Code นะครับก็มาเป็นเพื่อนกันเนาะก็คือในสำนักหรือท่านอาจจะ
ใช่ค่ะ ติดตามในเพจ
ในเพจก็ได้นะครับหรือจะส่งภาพที่บ้านท่านมาให้ทางสำนักดูก็ได้ว่า
อ่าว่าอาจารย์คะแบบนี้โอเคไหมคะผ่านไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า มันยื่นเกินไปไหมอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยเพราะว่า
อ่า ซึ่ง
บางบ้านมันก็คือต่ำคือแนวปกติแนวกันศาสตร์มันอาจจะมีการตรงๆอย่างนี้นะแต่ก็มีการโค้งลงหน่อยแต่บางบ้านโค้งเยอะเกินไป
ใช่ ใช่ค่ะ
บางบ้านก็ใช้วิธีการแหงนขึ้นอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ก็จะมีหลายรูปแบบ
ใช่ค่ะเหมือนอย่างที่ลาดพร้าวหกสิบสี่ที่ล่าสุดที่เราไปนะคะก็คือว่าเขายื่นออกมาเยอะแล้วเราแนะนำให้เขาตัด
ครับ ใช่ครับ
ตัดให้เสมอรั้ว
ครับ
หลังจากที่ตัดปุ๊บวันนั้นเราไปทำพิธีอีกทีหนึ่งนะคะ
ครับ
คือเขาบอกโหอาจารย์ตัดปุ๊บเปลี่ยนเลยค่ะพลังงานในบ้านเปลี่ยนมีความรู้สึกว่ามันโล่งขึ้นมันสว่างขึ้นมีพลังงานดีๆเข้ามาอันนี้ก็คือเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ
อืม ครับ
ค่ะ
ก็อย่าลืมนะครับฝากติดตามนะครับเพจสำนักฟ้าดินเฉินจื่อถิงตี้นะครับแล้วก็มาเป็นเพื่อนกันนะครับตาม คิว อาร์ Code นี้นะครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราทั้งสองคนนะคะขอลากันไปก่อนแล้วก็พบกับเราสองคนนะคะใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และอย่าลืมกดติดตาม Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารข้อมูลดีๆจากพวกเรานะคะ